ฉันว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ปล่อยมันไปตามความรู้สึกข้างใน ทำไมต้องเอาใจเรามาผูกไว้ ทำไมทำไมต้องคาดหวัง เรื่องระหว่างคนสองคนมันเปราะบาง
ที่ลองซึ้งๆมาหมดกันเมื่อกี้ ชื่ออะไรครับ บุ้งกี่ โย อย่างนี้พอได้ไหม บุ้งกี่วันนี้มาทำอะไรครับ มาเดินเล่นนะ หาผัวเบาๆ ใครที่เคยไปลองชิมข้าวมันไก่ประตูน้ำแล้วไม่ชอบผมมีข้าวมันไก่ประตูหลังให้ลองนะครับ อร่อยอร่อย บุ้งกี่ ชื่อเดิมชื่ออะไรก่อนจะชื่อบุ้งกี่ เอาจริงๆชื่ออะไร สมโพธ มานพ จริงสิ คำประสงค์ ถ่ายรูปกันไหม ได้ได้เอากล้องเราด้วยเอาสองกล้อง
ผัวหนูค่ะ
อาร์ตมีแอลกอฮอล์ปะวะฝากเช็ดด้วย